กว่าจะมาเป็นการบันทึกเสียง
อื้อฮือ
อันนี้ต้องย้อนกลับไปโอ้โหเรียกว่าประวัติศาสตร์อันช้านานของมนุษยชาติ
อันนี้ อันนี้ก่อน ก่อนคอมพิวเตอร์แน่นอน
โอ้โหก่อนแน่นอนครับ
ผมว่า มันมีวิทยุมีอะไรสมัยก่อนนะ
เราเริ่มอัดเสียงกันเนี่ยสักประมาณก่อนสงครามโลก
ครับ
ครั้งที่หนึ่ง
สงครามโลก โอ้โฮ นานจริง
นะเราเริ่มมีการอัดเสียงกันนะเริ่มคิดค้นวิธีการอัดเสียง
ครับผม
แล้วช่วงสงครามโลกเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีการพัฒนาเรื่องของวิทยุ
ครับ
เรื่องของการบันทึกเสียงเยอะมาก
อ๋ออืมใช่
นะฮะแล้วมาบูมสุดๆตอนหลังสงครามโลกครั้งที่สองประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด ขึ้นมา
ครับ เริ่มมีเพลง เริ่มมีการร้อง
เริ่มมีสถานีวิทยุ
เออใช่
อ่าเริ่มมีการบันทึกเริ่มมีอัลบั้มเพลงออกมาแรกๆโอ้
อื้อฮืออันนี้ย้อนไกล
สนุกสนาน
อันนี้น่าจะย้อนไกล
เราย้อนกลับไปเลยครับบรรพบุรุษของการบันทึกเสียงคือโทมัสอันวาเอดิสัน
ครับ อ๋อ อ๋อ เหรอครับ
นี่คนคนนี้ผมบอกเลย
งั้น
ไม่ธรรมดา
อื
นะฮะถ้าโลกนี้มีอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบล
ม ครับ
นะครับโลกนี้ก็ต้องมีโทมัสอันวาเอดิสันด้วย
อื้อฮื
คนคนนี้คิดค้นหลายอย่างมาก
อ ครับผม
นะฮะเรื่องของการบันทึกเสียงเขาก็เป็นคนคิดค้น
อื้อฮือ ครับ
เขาเป็นคนคิดค้นแท่งกระบอกอัดเสียงมันเป็นกระบอกใหญ่มโหฬารขนาดนี้เลย
อันนี้คือกระบอกอัดเสียง
กระบอกอัดเสียงครับ
ครับ อื้อฮือ
ข้างในกระบอกตัวนี้นะครับที่ทำขึ้นด้วยทองแดงนี่นะฮะด้านในเนี่ยเขาจะเอากระดาษแปะเข้าไป
ครับ ครับ
นะฮะพอแปะเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีหัวเข็มหนึ่งตัวที่ เวลาเราจะบันทึกเสียงเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องใช้มือปั่นเห็นไหมมีด้ามมือจับมีด้ามมือจับปั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยกระดาษมันก็จะหมุนหมุนเสร็จแล้วอ่ามันก็จะไปขูดกับไอตัวหัวสไตลัสหัวเขียนตัวนี้ไอ้
อ๋อไหนตรง ตรงไหน อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมอา ครับ
rolling ตัวนี้คือคือจานหมุนมันหมุนเสร็จแล้วมันก็ไปหมุนไอ้ไอ้ปากกาสไตลัสแล้วมันก็ไปขูดลงบนกระดาษ กระดาษก็จะเป็นร่องลงไป
อืม ครับ
เราก็สามารถบันทึกเสียงลงไปในกระดาษได้
โอ้โฮ เออ อันนี้
แต่ในยุคแรก
ครับ
โทมัสอันวาเอดิสันคิดค้นเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าแล้วคนบอกว่าอัดเสียงลงไปในกระดาษแล้วจะเอาเสียงออกมาจากกระดาษยังไงโทมัสอันวาบอกยังไม่ได้คิด
อืม <laughs> โอเค เออ ผมก็ยัง ยังคิดตามอยู่
<laughs>
อ๋อ ก็คืออัดเสียงลงกระดาษได้แล้ว
ได้
แต่เล่นยังไงว่ากันอีกที
ไม่รู้อะไม่รู้แต่บันทึกลงมาได้แล้วอะนะฮะ
เออ เออครับ
ซึ่งมันก็เห็นเป็นเส้นๆละเป็นเส้นกราฟเสียงละลงมานะฮะคนที่มาสานต่อไอเดียของคุณโทมัสอันวาเอดิสันก็คือ
ครับ ครับ อืม ครับ
คุณลีออนสกอต
Leon Scott
นะฮะคุณลีออนสกอตบอกว่า
ครับ
ถ้าเราบันทึกแล้วเราเล่นกลับไม่ได้
<chuckles> บันทึกเพื่อ
เราจะบันทึกชิงถ้วยอะไร <laughs> ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่
เราก็ไม่รู้จะไปชิงถ้วยชนะเลิศที่ไหนได้นะฮะคุณลีออนสกอตบอกว่าเราก็ต้องบันทึกแล้วต้องต้องหาทางทำกลับมาให้มันกลับมาเป็นเสียงได้ด้วยสิ
<laughs> ครับ อืม ใช่
อ่าคุณลีออนสกอตเขาก็คิดค้นเครื่องตัวที่สองครับเขาบอกว่าที่อันวาเอดิสันเนี่ย
อือืม
เขาใช้เป็นกระดาษเนี่ยมันไม่ถูกต้อง มันต้องเป็นแผ่นฟอยล์มันต้องเป็นแผ่นโลหะ
แต่เนี่ย
แผ่นฟอยล์บางๆนะ
ครับ อืม อืม
ฮะแล้วก็หมุนเหมือนเดิมนะหมุนเหมือนเดิมแล้วก็มีเข็มเหมือนเดิม
ครับผม
แล้วก็รับเสียงจากไอ้ท่อกลมๆด้านหน้าเนี่ยนะฮะ
อ๋อท่อนี้คือเหมือนไมค์
คนคนคนจะพูดเนี่ยก็ต้องไปพูดตรงนั้นแหละ
อ๋อ
พูดเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่าพูดเสร็จปุ๊บไอ้เข็มเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกอะไรนะวาล์วอ่ะเป็นวาล์วชนิดหนึ่ง
อ๋อแล้วหมุนนี่ไงหมุนอืม เหมือน อา คอยกด
คือมันรับลมอ่ะ
ครับ
ไอ้แผ่นไดอะแฟรมเนี่ยมันจะรับลม
อ๋อ
แล้วมันก็จะไปกดหัวเข็มให้ลงไปบันทึกลงบนแผ่นฟอยล์
ค อื้อฮือ
เสียงเบาเสียงดังมันก็จะบันทึกลงไปลึกตื้นหนาบางเท่ากันบันทึกเสร็จเรียบร้อย
อ๋อใช่ ครับ
เราสามารถทำ reverse engineering ก็คือเอาหัวเข็มตัวเดิมนี่แหละ
อืม ไปอ่านมัน
มาลากบนบนร่องมัน
ครับ
พอมันลากเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มาสะท้อนแผ่นไดอะแฟรมแล้วมันสร้างเสียงกลับคืนมาได้
โอ้โฮ สุดยอด
เป็นเสียงกลับมาได้แต่เสียงไม่เหมือนเดิมนะสมมติคนพูดไปสมมติคนพูดว่า
อื้อฮือ อ๋อ
สวัสดีนะมันจะออกมาเป็นเสียงตรงนี้
อืม อ๋อ เสียงจะเปลี่ยนไป
เสียงมันจะอูอีวีนิดนึง
แต่ก็ยังมีความ มีคงลักษณะของลักษณะเสียงคล้าย ๆ เดิม
โอ้แต่ตอนนั้นก็หลอนกันทั้งโลกเลย
เออเจ๋งมั้ง เออเจ๋งมาก
ตกใจกันทั้งโลกอ่ะคือสามารถเล่นกลับมาแล้วเป็นเสียงคนได้
เออ อืม
โดยที่ไม่ได้เป็นคนพูดอ่ะ
อือฮึใช่เป็นเครื่อง
แล้วอยู่ดีๆมีเสียงใครก็ไม่รู้พูดได้
เป็นเครื่องพูด
นะ
อืม
ยุคแรกเนี่ยเป็นยุคที่ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ครับ
นะฮะ
อืม
พอเข้าสู่ยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเราก็เริ่มมีการส่งนกพิราบส่งอะไรกันใช่ไหมฮะ
อืม อืม ส่งสื่อสารกัน
สื่อสารกันเพื่อที่จะต่อสู้รบกันนะ
ครับ
เราก็เริ่มแบบพยายามที่จะหาวิธีการอัดเสียง
ครับผม
นะฮะขบวนการการอัดเสียงก็ดำเนินต่อไปครับรูปนี้เนี่ยเอดิสันเขาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมในรูปนี้มีเขียนว่าเอดิสัน
ครับ <chuckles> Edison กลับมา
phone
อา ใช่ๆ
phonograph เห็นไหมนี่นะฮะเอดิสันเขาก็บอกว่าถ้าเราจะบันทึกลงบนแผ่นฟอยล์เนี่ย
ครับผมอืม อืม
มันอาจจะให้รายละเอียดเสียงที่ได้ไม่ดีพอเราบันทึกลงบนแผ่นกระดาษนี่แหละ แต่เราเคลือบด้วยแว็กซ์
<chuckles> อ๋อ มีแว็กด้วยอืม
เอาแว็กซ์เคลือบลงไปบนแผ่นกระดาษ
ครับ
แล้วเวลาหัวเข็มมันอ่านเนี่ยมันก็จะขูดลงไปบนหัวแว็กซ์ซึ่งแว็กซ์เนี่ยมันมีความหนา
อา เป็นร่อง ครับ
มันสามารถกำหนดความตื้นลึกหนาบางของเวฟเสียงได้
ของ ครับผมอืม
มันทำให้เกิดเสียงที่มันสมจริงมากขึ้นแล้วก็มาถึงยุคเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง
ครับผม
พอเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเริ่มเรื่องของการสัญญาณวิทยุมาละการส่งสัญญาณวิทยุ
อ๋อเริ่มมี ครับ
คลื่นความถี่ ใช่ไหมฮะ
ใช่
ตอนนี้ก็น่าน่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลวะเป็นคนคิด
ไม่แน่
เพราะเขาเป็นคนคิดค้นโทรศัพท์
นะ ครับผม
โทรศัพท์แล้วก็วิทยุด้วยนะฮะ
ก็อาจจะต่อเนื่องกัน
เนี่ย ก็ส่งสัญญาณกันส่งเสียงข้ามข้ามทวีปข้ามอะไรกันเนี่ยระยะไกลกันได้
ครับ ครับ
พอจบสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยทางฝั่งอเมริกานะครับก็มีสถานีโทรทัศน์ขึ้นสถานีแรกเอ้สถานีวิทยุก่อน
อืม วิทยุก่อนใช่
สถานีวิทยุแรกของ เอ็น บี ของอเมริกาคือ เอ็น บี ซี
เอ็น บี ซี อ๋อ ครับ
National
ครับ
Broadcasting นะฮะโผล่ขึ้นมาเลย
อื ม ครับ
โดยที่มี Bell Lab เป็นผู้พัฒนาอยู่เบื้องหลังพัฒนาเทคโนโลยีก็มีการบันทึกเสียงส่วนเรื่องของการบันทึกเสียงเนี่ยที่ช่วงหลังเนี่ย
อืม ครับ ครับ
พอหลังจากสงครามโลกเนี่ยเรามาบันทึกเสียงกันบนแถบแม่เหล็ก
อืม เริ่มเป็นแถบแม่เหล็กแล้ว
เราสัญญาณไฟฟ้าเนี่ยนะฮะมามาเขียนบนแถบแม่เหล็กเพราะว่าแม่เหล็กเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนรูปได้
ครับ ครับ ครับ
พอมันเปลี่ยนรูปแบบได้เนี่ยแหละพอด้วยการจี้ไฟฟ้าเข้าไปแล้วสั่งให้มันเป็นรูปแบบใหม่
ครับ ครับ
แล้วพอเราปล่อยไฟฟ้าออกมันค้างอยู่อย่างนั้นมันเลยเก็บบันทึกไว้ได้
อ๋อเป็นหลักการของเทป
อ่ามันก็เป็นหลักการของเทปใช่ไหมฮะทั้งฝั่งเยอรมันเนี่ยคิดค้นขึ้นมาก่อน
อา ครับ อืม
การบันทึกลงบนเส้นเทปแม่เหล็ก
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
แต่คนที่ประสบความสำเร็จในการบันทึกเสียงมากๆคือใครรู้ไหมครับ
ใครครับ
โซนี่ครับ
Sony เนี่ยเหรอ?
โซนี่หรือว่าบริษัทญี่ปุ่นจากประเทศญี่ปุ่นผู้แพ้สงคราม
ครับ อ๋อ ครับ
นะฮะตอนสมัยที่สงครามโลกที่สองเนี่ยญี่ปุ่นทำสงครามเนี่ยนะฮะตอนนั้นน่ะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทหารญี่ปุ่นเองนะครับ
ครับ ครับ
บุกไปตามบ้านเรือนของประชาชนญี่ปุ่น
ครับ
ไปทำลายวิทยุหมดเลย
อ้าว ทำไมอะครับ?
เพราะต้องการให้คนญี่ปุ่นเนี่ยไม่รับฟังข่าวสารที่เป็นโฆษณาชวนเชื่อจาก
อีกฝั่งหนึ่งครับ
ฝ่ายอื่น ฝั่งตรงข้าม
ครับผม
เพราะอเมริกานี่เขาจะบินเครื่องบินมาเลยแล้วก็ปล่อยสัญญาณวิทยุ
ครับ
แล้วก็แบบว่าทุกคนยอมแพ้ขอให้ทุกคนยอมแพ้อย่าสู้ต่อเลยอะไรเงี้ยเขาส่งทหารไปทุบวิทยุพังหมดเลย
อืม อะไร ครับผม ครับผม อืม
สองคนที่เป็นผู้ก่อตั้งโซนี่เนี่ยกลับจากสงครามเนี่ย
อืม ครับ
ไปอยู่พลปืนใหญ่เนี่ยไปช่วยทำปืนใหญ่กลับมาปุ๊บนะ
ครับ ครับ
มันนะอาชีพแรกของเขาคือรับซ่อมวิทยุ
ซ่อมวิทยุ อา
ให้กับคนญี่ปุ่นทั้งประเทศเลยไล่รับซ่อม
ทั้งหมดโอ้โฮ ก็เลย อา
แล้วอยากจะบันทึกเสียง
ครับ
อ่าอยากจะบันทึกเสียงอยากจะทำรายการวิทยุให้กับสถานี
อืม ครับ
วิทยุ เอ็น เอช เค นะ
อ๋อ ครับ
นะฮะก็นี่ก็ระดับชาติเหมือนกันนิปปอนอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
อืม ใช่ครับ
สุดท้ายคือ <coughs> ไปรู้มาว่า
อืม
สองหนุ่มจากโซนี่เนี่ย
ครับ
นั่งนั่งเครื่องบินไปอเมริกาเพราะว่าพออเมริกาชนะสงครามปุ๊บเนี่ยเขาต้องเยียวยา
ครับ ครับอ๋อใช่
คนญี่ปุ่น นะเอาปรมาณูไปทิ้งบ้านเขาตั้งสองลูกก็บอกว่าคนญี่ปุ่นคนไหนอยากจะมาดูงานอเมริกาเนี่ยมาฟรีนะครับ
ๆบ้านเขาแล้ว ครับ ครับ อืม
สองหนุ่มโซนี่ก็มาด้วย
ครับ
มาเลยครับมาดูที่เบลแลบมาดูที่สถานี
ครับ
เอ็น บี ซี
ครับ
เห็นระบบการบันทึกเทป
อ๋อ มีบันทึกเทปแล้วอา
อ่าเห็นอย่างเดียวนะ
ครับ
กลับมาพยายามทำตาม
ครับ
เจ้าของโซนี่สองคนแรกเนี่ยเขาพยายามจะบันทึกเสียง
ครับ ครับ
ด้วยวิธีการสร้างเทปบันทึกเสียงด้วยตัวเองเขาทำยังไงรู้ไหมครับ
อืม ทำไงครับ?
เขาเอากระดาษครับแล้วเอาข้าวญี่ปุ่น
ข้าวญี่ปุ่นมาทา
มาบดบดแล้วทาให้มันเป็นกาว
ครับผม
แล้วก็เอาผงแม่เหล็กมาโรย
อืม ครับ
แล้วก็ไอ้แผ่นเนี้ยไปอัดเสียง
ครับ โอ้โฮ มันจะ
คือพยายามจะสร้างแผ่นแม่เหล็กขึ้นมาแต่ไม่รู้จะทำยังไง
ใช่ อืม ใช้ข้าวญี่ปุ่น
ก็ทำวิธีแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยโอท็อปอะเอาข้าวทาบนกระดาษ
ครับ ครับ
เอาแผ่นผงแม่เหล็กมาโรยโรยแล้วมันก็ไม่เรียบมันก็ไม่สม่ำเสมอเสียงที่ได้มันก็จุกจุกจักจุกจิกจุกจักจุกจิกมันก็ไม่สะอาดสะอ้าน
ใช่ๆอา ไม่ตรงใช่ ครับ
ไปหาคนที่ทำเครื่องสำอาง
ครับ
บริษัทคาเนโบเป็นโรงงานทำแป้งตอนนั้นแป้งทาหน้า
ครับ ละเอียดยิบเลยอา
บอกว่าคุณบดแม่เหล็กให้มันละเอียดเท่าแป้งทาหน้าได้ปะ
อืม
คาเนโบบอกทำได้
ครับ โอ้ ทำได้อา
เดี๋ยวเราทำให้เราก็นั่งบดแม่เหล็กกัน
ครับ
บดแม่เหล็กเสร็จแล้วเป็นผงละเอียดเลยแล้วโซนี่ก็เอามาทาบนข้าวเหมือนเดิมแต่คราวนี้ทาจนเรียบได้เลย
ครับ อื ม เพราะมันละเอียด
แล้วก็ไปอัดเสียงสร้างเป็นเครื่องอัดเสียงขึ้นมาเป็นเทปบันทึกเสียงขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็เอาไปเสนอให้ เอ็น เอช เค เอ็น เอช เค บอกโอ้โหคุณภาพมันไม่ได้เลย
อา ไม่ได้ อืม
พากลับไปอเมริกาอีกครั้งหนึ่งไปหา
ครับ
Bell Lab
ครับ
ไปซื้อสิทธิบัตรในการบันทึกเสียงบนเส้นแถบแม่เหล็กมาเลย
ซื้อแล้ว สุดท้ายซื้อดีกว่า
แล้วได้ทรานซิสเตอร์มาด้วย สุดท้ายคือโซนี่สามารถเอาหลอดทรานซิสเตอร์เล็กๆนะครับแล้วมาเปลี่ยนวัสดุเป็นของตัวเอง
ครับ ครับ
ซื้อลิขสิทธิ์มาจาก Bell Lab แล้วก็มาผลิตออกมาเป็นเครื่องวิทยุเล็กๆอย่างนี้ครับ
อืม สามารถทำเล็กนิดเดียว
นี่คือต้นกำเนิดของวิทยุทรานซิสเตอร์
อื
เพราะว่ามันมาจากหลอดทรานซิสเตอร์
ม ก็มาเนี่ย ก็คือสัมพันธ์กันหมด แล้วก็การบันทึกเสียง
แล้วก็บันทึกเสียงส่งให้
ครับ
เอ็น เอช เค เอ็น เอช เคก็จัดรายการวิทยุ
อืม ครับ
แล้วก็ตัวเองก็ขายวิทยุ
ครับ
บริษัทโซนี่แจ้งเกิดด้วยการทำสิ่งนี้ครับ
อ๋อ
ขายวิทยุครับ
ก็คือ อื้อฮือ
โอ้โหแล้วร่ำรวยมาจนถึงทุกวันนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนาน
คือการบันทึกเสียงก็มาต่อเนื่องกันมา
นี่นี่มาดูเครื่องบันทึกเสียงโซนี่รุ่นหลังๆ
อ๋อ มันจะเป็นเทป เขาเรียกเทป reel ใช่ไหม?
ใช่ครับ ยุคแรกๆเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า
อา
reel to reel
อืม
reel ก็คือม้วนอ่าก็คือเราเอาแถบแม่เหล็กเนี่ยเทปแม่เหล็กเนี่ย
ครับ อืม
มาม้วนใส่เป็นรวมกันเป็นม้วนไว้
ครับ
แล้วบันทึกก็คือบันทึกจากม้วนหนึ่งไปอีกม้วนหนึ่งเขาก็เรียกว่า
ครับ
reel to reel
อ๋อครับผม
อ่านะฮะ ทั้งหมดนี้คือประวัติศาสตร์ของการบันทึกเสียงนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม อืม